สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ ผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลครับบ่ว่าต่างประเทศครับบ่ว่าบ้านพี่เมืองนอกนะครับเนาะขอสวัสดีครับมื้อนี้ครับ ครับมื้อนี้ก็ทางช่องเชียงยาพาเลาะเด้อครับเด้อครับก็มีแนวทางครับตัวเลขงามๆเป็นของลาวพัฒนาล่ะครับ ประจำวันศุกร์ที่ 13เนาะครับเนาะครับวันศุกร์ที่ 13 กันยาครับ ครับ ครับชุดนี้ก็ทางเจใหญ่พุ่นล่ะครับทางเจใหญ่ตลาดเมืองทองนะครับเนาะครับเจ้าแม่เลขหุ้นพุ่นล่ะครับ ครับ เพิ่นได้ส่งมาแล้วครับสำหรับตัวเลขครับ ตัวเลขเป็นลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ เพิ่นได้ส่งมาให้สุงวดทุกงวดแล้วครับเพราะว่าเพิ่นมีแนวทางเนาะครับเนาะแนวทางสูตรคำนวณของเพิ่นครับ ครับนี่เป็นชุดที่แล้วครับ นี่เด้อครับเด้อครับเป็นชุดที่แล้วครับ งวดที่แล้วล่ะครับ วันที่ 11 กันยาครับ67ครับบ่ได้เขียนก็ออกซ้ำเนาะครับเนาะครับสำหรับเลขที่ออกงวดที่แล้วครับ0667ครับ0667ครับงวดที่แล้วเจใหญ่ให้รูดไปที่1กับ4ล่ะครับ เก่ง4เนาะครับเนาะครับเก่ง4มาครับเลขเบิ้ลเพิ่นก็11 44ล่ะครับ เลขที่ออกกับ66ล่ะครับอยู่ในพุ่นครับ06ครับเลขที่ออก06กับ67ครับ ก็ตัวเก่งของเพิ่นล่ะครับ4ครับเป็นกลมเด่นมากก็เลขจับคู่ของเพิ่น6คู่ กลมเด่น ก็มีอยู่41ล่ะครับ41 43 42ก็1 12 15 18ครับ ครับอันนี้เป็นเลขงวดที่แล้วนะครับเด้อครับ สำหรับ FC ผู้เขามาใหม่เนาะครับเนาะครับ ครับเพราะว่าต่างประเทศครับ รับชมรับเบิ่งก็ถือว่าพิจารณาไปนำกันนะครับ สำหรับตัวเลขเด้อครับเด้อครับ ก็หลุดไปครับสำหรับเลข3ตัว1 3 4 2 3 4หลุดหมดครับ ครับ ครับเพิ่นก็ว่าขอโทษขออภัย FC แน่เด้อครับเด้อเพิ่นว่าครับโอ้ยจักสิว่าจังใดล่ะครับเลขสูตรเลขคำนวณเนาะครับเนาะเพิ่นว่า เพิ่นก็ส่งมาฮอดมาถึงแล้วล่ะครับสำหรับตัวเลข ครับ ครับเข้าไปเบิ่งต่อเลยเนาะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขเด้อครับเด้อครับ มีเขามีหลุดเป็นของธรรมดาล่ะครับเขาแน่บ่ได้เนาะครับเนาะ ไปมาๆอยู่นี่แหละครับสำหรับ ชุดนี้เก๋ใหญ่ครับเป็นลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา วันที่ 13 นะครับเด้อครับ วันที่ 13 กย. ครับ เป็นวันศุกร์นะครับ กย. กันยายนครับ ครับ สำหรับตัวเลขกะเจ๊ใหญ่ สำหรับเลขรูดของเจ๊ใหญ่ครับ รูดไปเลย เลขรูด รูด 8 ครับ เพิ่นให้รูด 8 8 กับ 0 ครับ กันเบิ้ลของเพิ่นก็มีครับ กันเบิ้ลครับ กันไว้ครับ กันไว้ เพิ่นกัน 00 ไว้ครับ 00 นะครับเด้อครับ สำหรับเลขจับคู่ก็บ่หลายคู่ ก็หกคู่คือเก่าครับ มาหกคู่ด้วยกันครับ มีหกคู่ ก็มี 80 80 85 82 80 85 82 84 ครับ หนักไปทาง 4 หนักไปทาง 8 ครับ เพิ่นหนักไปทาง 8 เพิ่น สำหรับ 0 เพิ่นก็ให้ 02 มี 02 05 ล่ะครับ 05 ครับ ก็มีอยู่นำกันกับหกคู่ครับ รูดไปที่ 8 นะครับเด้อครับ วิ่งรูดเลยครับ รูดไปที่ 8 เลขกันของเพิ่นก็ 00 ล่ะครับ กันเบิ้ลเนี่ยครับ กันไว้เพิ่นว่า ครับ สำหรับสามตัว ที่นี่สามตัว สามตัวมีอยู่ 1 0 8 0 8 5 ครับ อันนี้เป็นเลขสามตัวครับ สำหรับชุดของเจ๊ใหญ่เมืองทองครับ มีสองคู่สองหางครับ มีสองคู่สองหางนะครับเด้อครับ เจ๊ใหญ่ครับ ชุดของเจ๊ใหญ่ครับ เจ๊ใหญ่เมืองทองเนาะครับเนาะครับ ก็สิเข้าใจกันตามนี้แหละครับ ฉายาของเพิ่นเจ้าแม่เลขหุ้นพุ้นล่ะครับ สำหรับเลขหุ้นเพิ่นบ่ย้านล่ะครับ ครับ ครับ นี่เป็นตัวเลขของเพิ่น งวดประจำวันที่ 13 กันยาครับ เป็นลาวพัฒนาครับ ลาวพัฒนาครับ ตัวเลขก็บ่หลายครับ ครับมาเบิ่งตัวกลมของเพิ่นนะครับเด้อครับที่นี่ ตัวกลม ลาวพัฒนา ประจำวันที่13ครับ เด่นไปที่8นะครับเด้อเลขรูดของเพิ่น กลมเด่นไป80ครับ80 2กลม02พร้อมครับ ครับซุ้มนี้ครับกันไว้ครับ อันนี้เป็นชุดของเกใหญ่ ครับสำหรับตัวเลขเกใหญ่นะครับเด้อครับลาวพัฒนา มื้อนี้ ของเพิ่นมีชุดเดียว มาอันเดียวตัวเดียวเม็ดเดียว งามๆครับ ครับนี่เป็นลาวพัฒนาประจำวันที่13วันศุกร์ล่ะครับ ทางเกใหญ่เพิ่นให้รูดไปที่8ครับ กลมเด่น8ล่ะครับ8กับ0เนาะครับเนาะครับ เลขเบิ้ลของเพิ่นก็มีแต่00ล่ะครับเพิ่นบ่ได้ให้มา88เนาะครับเนาะครับก็จับเอาครับ เพิ่นจับคู่มาให้กับ80 85 82 84 02 05ครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่นถือคู่งวดครับของเพิ่นคำนวณไปทางใดบุครับ สุดคำนวณครับ แม่นๆอยู่ครับ สำหรับลาวก็มีหลายเนาะครับเนาะก็มีลาวสตาร์ลาวพัฒนาลาว หลายๆอย่างเนาะครับ ครับลาวสามัคคีครับ กาด เพิ่นว่าเพิ่นคือถืออยู่คู่มือแหละครับ ครับอันนี้เป็นตัวเลขงามๆเด้อครับเด้อครับ ก็สามตัวมีอยู่2หาง108 085ครับ ครับ ครับ ก็เลขตัวงามๆมาฮอดมาถึงครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อครับ โชคๆมันๆลำๆรวยๆครับตัวเลขงามๆจากเก๋ใหญ่เมืองทองครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับสิลาพี่ลาน้องนะครับเนาะครับ ขอให้ FC ทุกผู้ทุกคนพ่อแม่พี่น้องครับบ่ว่าไทยว่าลาว ครับ บ่ว่าพี่น้องอยู่ต่างชาติต่างประเทศครับ ครับเบิ่งไปนำกันเนาะครับเนาะสู้ไปนำกันครับ ครับพ้อกันใหม่นะครับเด้อครับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ